ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ส่วนสาเหตุว่าทำไมวันนี้เราถึงมาอยู่กันที่นี่ นั่นก็เพราะ อะไรนะ เราจะพาทุกคนไปชมโขนมูลนิธิศิลปาชีพตอนพระจักราวตาร ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกค่ะ ที่สำคัญเลยเนี่ยยังเป็นหนึ่งใน Softpower ที่สำคัญมากๆของไทย ลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศจะสนุกแล้วก็คึกคักมากแค่ไหนค่ะ
ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมมากที่สุดในโลกอันดับที่ 8 จาก Softpower มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ผสมผสานกับความทันสมัยของบ้านเมือง ซึ่งโขนศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาถือเป็นหนึ่งใน Softpower ขึ้นชื่อของไทยที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เดินทางมาเยี่ยมชมด้วยตาของตัวเองนอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2561 การแสดงโขนยังได้รับการยกย่องจากยูเนสโกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ ซึ่งในปีนี้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้จัดการแสดงโขนตอน พระจักราวตาร โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วมในการแสดงเพื่อสืบสานศิลปะการแสดงโขนและถ่ายทอดความงดงามสานต่อศิลปะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกของชาติส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ลองตามไปดูกันได้เลยค่ะ
F39 3839
จอมเทวัน พระลักษมี ศรีสวรรณ ฟ้า
ขออัญเชิญไทยเทเวศ ไปปราบเหตุที่โศกเศร้า
ไทเทเวศแซ่ตองเอ๋ยทั่วนา ว่าเจ้าเป็น
นอกจากบรรยากาศการแสดง เรายังมีโอกาสได้พูดคุยกับนาฏศิลปินฝีมือดี นักแสดงของสำนักการสังคีตกรมศิลปากร ซึ่งเป็นที่รู้จักของแฟนคลับโขน รวมถึงนักแสดงโขนมูลนิธิ ซึ่งได้ฝากไฮไลท์เด็ดๆ ไว้ให้แฟนๆ ได้ติดตามกันค่ะ
ทศกัณฐ์รักนางสีดาก็ถือเป็นไฮไลท์ครับที่มีราชรถ
เมื่อกี้ที่
คันใหญ่ๆขึ้นมาครับ แล้วก็จะมี จากที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นจากกาเงี้ยก็ถือเป็นไฮไลท์นะครับมีกาหลายๆตัวมา
ไม่ค่อยมีกา
มีหลายฉากครับ
แต่ถ้าครึ่งองค์หลังในองค์ที่สองเนี่ยจะสนุกแล้วก็มีการสู้รบกันน่าจะสนุก ท้ายๆเรื่องนี้จะยิ่งสนุกเพราะว่าเป็นไฮไลท์ การสู้รบกันของทศกัณฐ์กับพระราม ครับผมต้องครับ
มีกระบวนท่ารบใหม่
ใช่ครับคิดค้นใหม่
ภายในงานยังมีการวางจำหน่ายสินค้าที่ระลึก ซึ่งเป็นที่สนใจของผู้เข้าชมเป็นอย่างมาก เราลองไปดูกันค่ะว่าจะมีไอเทมชิ้นไหนที่ต้องห้ามพลาดบ้าง
ถ้าต้องห้ามพลาดเลยนะครับก็จะเป็น กล่องจุ่มปีนี้เรามีจุ่มนะฮะก็จะมี4ตัวละครหลักนะครับก็จะมี พระรามพระลักษณ์พระรามหนุมานทศกัณฐ์แล้วก็มี Secret อีกหนึ่ง350ครับ แล้วก็มีอย่างอื่นๆที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือผ้าเช็ดแว่นอันนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เราขายดีมากนะครับ กระบอกน้ำ tumbler เก็บความร้อนความเย็นได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับบรรยากาศที่เราพาไปสัมผัส บอกเลยว่าที่เห็นเนี่ยแค่แบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆ เพราะของจริง production เขาอลังการมากค่ะ บอกเลยว่าต้องมาเห็นด้วยตาเนื้อสำหรับใครที่สนใจอยากมาชมการแสดงด้วยตัวเองนะคะ สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วค่ะ เขาจัดแสดงตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน ไปจนถึง 8 ธันวาคม บอกเลยว่างานนี้ต้องห้ามพลาดค่ะ
อยากให้มาชมกันนะครับปีนี้เป็นปี 72 พรรษาของในหลวงนะครับก็ตอนที่ จัดสร้างกันครั้งนี้ก็จะเหมาะสมกับเกี่ยวกับพระจักราวตารก็เหมือนเกี่ยวกับ เฉลิมฉลองในหลวงด้วยครับอยากให้ทุกคนมาดูว่ามันมีความพิเศษมากแค่ไหนเกี่ยวกับตัวพระรามซึ่งเป็นสมมติเทพของ กษัตริย์ของเราครับลองมาชมดูครับสนุกมาก
ก็อย่าลืมมาชมกันเยอะๆครับ เพราะว่ามีฉากไฮไลท์หลายฉากเลยครับ